ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักต้นไม้ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาชมและทำความรู้จักของต้นนางกวักใบโพธิ์นะคะ เขาก็มีชื่อเรียกหลายชื่อนะ บางคนก็ก็เรียกก็ว่านทรหด แล้วก็ มีชื่อแต่ละภาคเรียกกันแตกต่างกันไป แต่คำว่าว่านทรหดน่าจะมาจากความว่าตากแดดก็ ไม่ตายอะไรประมาณเนี้ย จากความรู้สึกนะ ก็ลักษณะใบ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ เผื่อใครจะหามาปลูกนะคะ ค่ะเพื่อนๆ ใครจะหามาปลูกก็ลักษณะอ่าตรงหัวใบก็จะแฉกออกแบบนี้นะคะ ก็จะมีเส้นก้านนะคะ ใบฉุบฉ่ำน้ำนะคะ แล้วก็ตรงปลายแหลมนะคะ แล้วก็บิดนิดนึงนะคะ ทรงคล้ายรูปหัวใจแล้วก็คล้ายใบโพนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงปลายจะยาวแหลมแล้วก็บิดนิดนึงนะคะ บิดโค้งลงนะคะอันนี้อ่าเป็นไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ประดับโต๊ะทำงานออฟฟิศอะไรก็สวยงามนะคะ ในความเชื่อนางกวักใบโพเป็นลักษณะเหมือนเอ่อเรื่องค้าขายความฝักเงินฝักทองเข้าร้านประมาณเนี้ย อันนี้คือความเชื่อนะคะ ส่วนความเป็นธรรมชาติก็คือใบเขียวเจ้าอุ่มมองแล้วเย็นตามีความสุขนะคะ ก็อันนี้เราจะตกแต่งสวนใส่โอ่งแบบนี้นะคะลักษณะการเลี้ยงดูนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ดินลงไปที่ก้นหน่อยแล้วก็ให้น้ำแฉะๆเขาแบบนี้น้ำขังได้ หรือจะปลูกที่ดินก็ได้นะคะ เดี๋ยวที่ดินจะให้ดูเราปลูกเป็นต้นแม่ไว้ขยายพันธุ์อยู่จ้ะ ก็ ลักษณะก้านลำต้นเป็นแบบนี้นะ อันนี้ต้นแก่แล้วนะคะ แต่เพียงแต่เราบังคับให้เขาอยู่ในโอ่งค่ะ เขาก็จะได้เต็มที่เท่านี้ส่วนอันนี้ก็คือใบไหนไม่สวยเราก็จะแฉกออกแบบนี้นะคะ ก็จะดึงออกตกแต่งเขาแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เราใส่ไว้สองต้นนานแล้วค่ะ อันนี้เป็นปีแล้วนะคะ แต่เราบังคับให้เขาอยู่ประมาณเนี้ย ให้เขาดูสวยงามเป็นพุ่มสวยงามค่ะ ลักษณะใบนะคะ ก็คือจะโค้งออกมาแบบนี้ค่ะ เขาแตกจากลำยอดออกมาจากตรงนี้ค่ะนะคะ แล้วเขาก็จะโค้งขึ้นเป็นชั้นๆของเขานะคะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ใบละอ่อน เพื่อนๆจะเห็นว่าเขามีเส้นลึกของเขาอยู่ตรงนี้ เขาก็มีเสน่ห์นะ อ่า ใบไม้แต่ละใบถ้าเราดูจริงเขาจะมีความแตกต่างละไม้คล้ายคลึงกันไป แต่ว่าแล้วแต่เล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีเส้นนูนขึ้นเป็นก้านเส้น อ่า ใบเป็นใบพื้นเขียวนะคะ อย่างเดียวเลยค่ะ อ่า ใบไหนอ่อนหน่อยก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ ถ้าใบแก่หน่อยก็จะเป็นสีเข้มนะคะ ก้านฉ่ำน้ำอุ้มน้ำนะคะ เพื่อนๆ ไม่ชอบแดดนะคะ ชอบแค่แสงลำไรลำไรนะคะ เป็นวิตามินบีอย่างเงี้ย อ่า เป็นการสังเคราะห์ อ่า ใบที่มาเลี้ยงเขานะคะ เขาชอบแสงอะค่ะ เป็นอาหารของเขานะคะ เพื่อนๆ ส่วนเวลาเขาแก่ก็ใบก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่เอาไว้รอเหี่ยวกว่านี้แล้วค่อยแกะออก ใบแก่ก็จะเห็นเส้น อ่า ชัดเจนแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นเส้นของเขาแบบนี้ อ่า เลี้ยงดีๆค่ะ อ่า อ่า ต้นไม้พวกนี้เป็นไม้มงคลนะคะ เสริมฮวงจุ้ยให้บ้านนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ค่ะ ก็จะสวยงามค่ะ ดูเส้นใบของเขาชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ก็หัวใบเนี่ยตระกูลว่านเนี่ยส่วนมากจะเห็นทั่วไปตรงหัวใบก็จะแฉกคล้ายๆเป็นพวกบอนนะนะ อ่า ในนี้เส้นของเขาก็จะลากเส้นของเขาเองแบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วปลายก็จะแหลมมากเลยค่ะ เนี่ยปลายแหลมๆ แล้วเขาจะบิดปลายนิดนะคะ ต้นนางกวักใบโพนะคะ คือลักษณะที่เรียกชื่อกันถิ่นฐานกำเนิดไม่ไม่ไม่แน่ชัดนะคะ เพราะว่าแต่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยหลายหลายพื้นที่หลายจังหวัดเขาก็แพร่หลายทั่วไปนะคะ ก็เลี้ยงง่ายเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาดูที่ลงดินไว้นะคะ เขาก็งามเหมือนกัน ค่ะ อ่า ที่ลงดินไว้เป็นต้นแม่คอยขยายพันธุ์นะคะ เวลาลูกค้าสั่งแล้วก็จะคัดให้รากแข็งแรง อันนี้ใบละอ่อนที่เพิ่งแตกก็จะเป็นสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ พอดีเขาเรามาปลูกมุมที่เขาได้รับแสงน้อยๆนะ ใบเขียวเข้มเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ อ่า ค่ะ อันนี้คือใบที่ลงดิน อันนี้จะบิดนิดนึงนะคะ อ่า ยอดของเขาจะบิดนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเนี่ย เห็นไหมคะ เขาจะแหลมแต่เขาบิดของเขาเองค่ะ เนี่ย เขาบิดโดยธรรมชาติ อันนี้เลี้ยงกับดินเลยนะคะ อ่า ค่ะ อันนี้คือใบแก่ ใบแก่ก็จะออกเหลืองๆนิดๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็ คอยคัดไปเรื่อย เวลาหน้าร้านของหมดก็เอาไปเติม ก็เลี้ยงกับดิน อันนี้เป็นต้นแม่ เพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นะคะ เราก็จะเลี้ยงของเราไปเรื่อยๆ พอแตกคัดหน่อหนึ่งแล้วก็จะคัดออกมาปลูกให้แข็งแรงค่ะ ก็จัดแต่งสวน ตัด ขอโทษนะคะ จัดแต่งสวนนะคะ แล้วก็เอาไว้ในบ้านได้ดูดกลิ่นซับกลิ่นอับอะไรในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าสองสามวันเอาออกเขามา เอา เอาเขาออกมาตากแดดนะคะเพื่อนๆ เพราะเขาชอบแสงอ่อนๆ ตอนเช้าๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็พื้นที่ที่ให้เขาอยู่เป็นที่ร่มเงานะคะ ค่ะ เขาไม่ชอบแดดจัดนะคะ ถ้าแดดจัดใบจะไม่เขียวฉ่ำแล้วก็ไม่เงานะคะ สังเกตดูตระกูลว่านเนี่ย เวลาเราเลี้ยงอ่ะ เราได้รับแสงอ่อนๆน้อยๆเนี่ย ใบเขาจะเงาเอง เนื่องจากน้ำที่หล่อเลี้ยงเขาค่ะ แล้วเขาจะประกายเงาของเขาเอง เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย ความสวยอยู่ที่ความสดชื่นของใบ และก็ความเงาของใบนะคะ อ่า ต้นนางกวักใบโพนะคะ ตาม ตามเชื่อก็ฝักเงินฝักทองนะคะ ดูใบได้ คล้ายรูปหัวใจนะคะเพื่อนๆ จริงๆเขาสวยนะ เขามีเสน่ห์นะ ดูใกล้ๆตรงนี้นะคะค่ะ การขยายพันธุ์คือการแยกหน่อนะคะ แยกของเขาออกมาเนี่ย แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เวลาเขาแยกออกมาเงี้ย เราก็คัดแยก แต่อันนี้ยังน้อยอยู่ เรายังไม่อยากคัดเขา เห็นไหมคะ เส้นใบก็สวยเนี่ยค่ะ เขาเวลาเขาแยกมาเงี้ย เราก็เอาเสียมสับเข้าไปแล้วก็แยกออกมา แต่นี้จะรอให้กอใหญ่ เพราะเพิ่งคัดไปเมื่อเดือนที่แล้ว พอดีมีออเดอร์เข้ามา อืม เห็นไหมคะ ก็จะสวยงามค่ะ อันนี้ใบละอ่อนเลยสีเขียวอ่อนเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รูปทรงใบสวยมีเส้นสวยงามมากค่ะ เป็นเสน่ห์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่น่าหามาปลูกกันนะคะ โดยเฉพาะชื่อนี่เป็นเมตตามหานิยมมากเลยฝักเงินฝักทอง เหมือนว่าอันเนี้ย อันนี้ยอดเขาชูขึ้นอย่างนี้นะคะ แต่เดี๋ยวใบเขาจะก็จะบิด อันนี้ เห็นไหมคะ เห็นเส้นใบชัดๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม เราว่าน่าปลูกนะ ค่ะ จริงๆแล้วน่ามีทุกบ้านด้วยซ้ำ เอ่อ เพราะว่าชื่อดีมากเลยค่ะ ฝักเงินฝักทองนะคะ อ่า ต้นนางกวักใบโพนะคะ เนื่องจากลักษณะใบเขาเหมือนกัน แต่ความฉ่ำน้ำของเขามีเยอะ แล้วก็ความเงาของเขามีเยอะ พอดีลมแรง ก็จะมีความสวยงามค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ ก็ทริปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ